ไม่ทราบว่าไหว้พระยังลูก ผูกพระยัง
ว่าตั้งแต่ตอนนี้ยายเปลี่ยนชุดให้แล้ว
อ๋อ นี่มีพระ เล่นทรายเปล่า
เล่นด้วย หาปูได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
สาวพามาเล่นทะเลแล้วเร็ว อ้าวเมษาพาพาเพื่อนมาเล่นทะเลก่อนเร็ว
ไหนปูคะจับปูได้เหรอ
ปู
ว้าว mission complete ยัง ประสบความสำเร็จยังคะ
เห็นเจอหอยด้วย
โอ้ยมามืดแล้ว เหรอ
เจอหอยแล้ว
เหรอคะ โอ้ยปูตัวเบ้อเร่อเลยไหนไหนไหนเมย์ระวังมันกัดมือ มาม่าขอถ่ายรูปปูหน่อย ไง ปูตัวเบ้อเริ่มเลย ใช่ มินิเมษาทำ pop it ทรายไหมคะ นี่มาอ่ะ อ่ะทำลองทำ pop it ทรายหนึ่งอันสิ
เขาทำอันใหญ่ก่อน
อืม
เขาทำอันใหญ่
อืม ทำให้มินิเล่น pop it ทราย
ไม่ได้อ่ะ
นะ
มันไม่มีปีกลง
เหรอคะ ไหนทำเองเหรอคะ
ใช่
ไหนแล้วมันป๊อปป๊อไง ป๊อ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 
ไม่ใช่ไปเล่นสาย
เมษาเขียนชื่อตัวเองได้ไหมคะ
ใช่หนูจะทำช่องน้ำ
ทำช่องน้ำเหรอ
ใช่เอาไว้ หนูจะไปสั่งน้ำทะเล
นะ
อันนี้ปูปู นี่นี่ดูนะครับ ไม่ตีไม่ตีหมามาไม่ได้ว่า
น้องเมย์ลงทะเลกับน้องไหม หนาวเปล่า ลงทะเลครั้งแรกเหรอลูก หนาวเปล่า เมย์ลงทะเลกับน้องไหมคะ
มินิไม่ชอบหนาว
หนาว ให้ยายมารับ ไม่เก็บเหรอ เมย์ ฟังแล้ว สะดุดสะดุดแล้วนะตกทะเล ฮะ
เออ เอ๊ะ จะเล่น
เมษาเราจะขึ้นแล้วอ่ะไปปล่อยปูก่อนไหม
เมเมษาไปปล่อยปูกับหมาม้าไปอย่าป้าเก็บของให้
ได้ปล่อยปูกัน อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปแป๊บนึง
นั่งตรงนี้นั่ง
ตรงนี้ได้นะ
ว้าว
มินี่ดู ดีไหมครับ
ทำไมกล้องถ่ายแล้วหน้ามืดจัง
ดีไหมครับ
ให้ดูขาหนู
โอ้โห
ขาหนูเริ่มจมแล้ว
ไหนเมย์แล้วเมย์ไปหาปูตรงไหนมาคะ
หนักขึ้นหรือเปล่า
อาบูที่รูปูไงคะ
หรอ
อุ้มน้ำไว้
ไปไหน
แน่าจะแล้วก็หนูก็เอามาหนูหารูปูเสร็จแล้วมากระจับมาใส่
โอ้ย
จะลองจับปูหน่อย
แล้วเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยใช่ไหมคะ
หนูอยากไปเล่นน้ำสระแล้วอ่ะ
โอเค ไหนเมษาปล่อยปู โอ้ยจะจับเหรอคะมันจะกัดเอาไหมอ่ะ แดดมาแล้ว เทลงมาลูก
เดินเลยค่ะ
หายกลับด้วยนะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วของเล่นล่ะ
เดี๋ยวป๊าเก็บ
ป่ะเดี๋ยวป๊าป๊าเก็บ <laughs> ไหน ไปเมษาไปเล่นสระกัน
ได้ลูกบอลไปด้วยไหม
ฮะ
หนูว่าไม่ต้องเอาลูกบอล
ในนั้นมีมือถือ
เดี๋ยวป๊าป๊าล้างลูกบอลก่อนลูก
เดี๋ยวไปล้างข้างบน
ไม่มีกัดกะ
นู่นมินิขึ้นไปแล้วลูก
ว่าหรือว่ามันใส่ที่สูบอ่ะ
เราต้องได้
ไม่มีสูบไม่มีสูบนะ มาช่วยมาช่วย มองก็เลยนี่ดูมานี่มาแล้วนี่มาจะกินน้ำอ่ะจะกินน้ำเออจะกินน้ำอ่ะ
เออ น่าตุยมากเลย น่า น่ารัก
มินิมามาอยู่นู่นมองมา มันฮัทชิวอ่ะ
ขึ้นเลยละมั้ง
เออมา
แดด
ได้หยดดีกว่า
หรอแล้วดำลงไปเก็บได้ไหมดำลงไปเก็บได้ไหม
หน้าผมมา
หนูได้โยนแล้วได้ได้หนูจะให้ยโยนได้ไม่ทำเลยเอามือค่ะจะรีบ
หน้าผมมาเลยมินิ ดึงดึง ดึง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 
ตรงนี้บ้านเดี๋ยวได้
โอ้ยตอนนี้ดีดีมีมาเต็งดูเต็งมาเร็ว
นี่ไม่มองมามองมา
น่ารักพี่นี่
มองมา
ได้ไปเล่นไปเล่นไปขนนกหลุด
เร็ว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 เมื่อกี้มันลงทะเลเลยนะเมย์ไม่กลัว มันไปว่ายน้ำเข้ามา ดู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 
ใครชูมือ
จับตัวผมผมถึงไม่กล้ากล้าจับเด็ก
อ๋อ
ไอตัวผมว่าผมไม่กลัวอยู่แล้ว ผม ผมถึงไม่ค่อยกล้าจับเด็กๆไงผมกลัวว่าเดี๋ยวจะ
เออ ไหนเมย์ปัดหมวก
อาหารล่อให้มันมองหูตั้ง
อุ้ยอาชีพอ่ะ
ไม่ถ่ายม้ามันจะไม่ดีดเราใช่ไหม
น้ำมาแล้วนะ
เขาไม่ดีด
เข้าไปด้วยกันได้ครับ
เขาไม่ดีดใช่ไหม
ได้น้องเข้าไปได้
แม่
คุณยืนด้วยกันเนี่ย
มองขึ้นมาเลยเลย
คุณ
โอ้ยน่ารัก
เดี๋ยวผมจะบอกให้นะ
พอแล้วค่ะแค่นั้นแหละ ว้า ขี่คนเดียวอ่ะ ม้าสวย
หมาปลาถูกไหมล่ะ
Two minute
เนี่ยเนี่ยมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่
two minute
โต๊ะตรงนี้ก็มีแล้วอ่ะ เอาละแกงต้มไหมนะ มาแกงต้มอยู่ตรงนี้
โอเคเมตาจะกลับกันยัง
จะกลับแล้ว
เหรอคะแล้วนี่เรามาแวะอะไรกันคะ
ไม่รู้อ่ะ
แวะปั๊มอะไร
ไม่รู้
ปั๊มปั้มลุงเท่งใช่ป่ะ
จริง
มาดูอะไรอ่ะ
ดูตรงนี้
ฟันสู้แต่มันรอ
เรามาน้อย
ทำรักใครก็ได้มันฆ่าเพียงเรา
เอานัด เมื่อกี้นึกว่ามามานั่ง
ท่องคาถาเอาไว้ ว่าไม่อาจตาย ทุกทุกลมหายใจ มีว่า
ตัวอะไรคะเนี่ย ตัวอะไรกลัวเปล่า
Dinosaur
หรอ กลัวไหม
ปืนดังปังเสียงฟันสู้แต่
ตอนนั้นสิ
โอ้
มันก็ทำร้ายใครก็ได้มันฆ่าเหยียบเรา ท่องคาถาเอาไว้ว่า ทางเรือทาง
<laughs> แล้วอีกัวน่าอยู่ไหนอะ
ภาคภูมิเสมอ
ไปไหนลูก
ฉันจะเคียงข้างเธอ บนแผ่นดินของเรา
อีกัวน่าอยู่ไหน
เสียงต่างก็ทำนองว่า เย็นต้องรอ
อุ้ย โอ้ โอ้
เสียงดังทั่ว ของจิต ฟันฟันสู้แต่มันก็ทำร้ายใครก็ได้มันฆ่าเหยียบเรา
โอ๊ย
<laughs>
ตัวใหญ่อ่ะ
ไหนมีกี่ตัวอุ้ยสีเนียนเลยอ่ะ
ตัวเนี้ย
สามตัว
อีกัวน่าโอ้กี่ตัวนะคะเมย์
สามตัว
สามตัวจริงด้วย
โอ้ตัวข้างในใหญ่มาก
โอ้ตัวข้างในใหญ่มากเลยอ่ะ
ในนี้เหรอ
นู่นอ่ะข้างในนู่นอ่ะเมย์ระวังมันกัดนิ้ว
ข้างในอ่ะไม่เห็นนะเออใช่ไม่อ๋อเมย์มันเห็นจากมุมล่าง
อ่า
มันไม่กัดหรอกแต่ก่อนอ่ะ เด็กๆกับเพื่อนเขามาโรงเรียนเนี่ยตอนเรียนประถมอ่ะ
ไม่ใช่
มันกินผักนะ
นัดจะเลี้ยงอ่ะ
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
นี่
ตัวอะไร
ป๊าป๊าจะเลี้ยงที่ดาดฟ้า
นี่ไม่น่ากลัว
เอาไหมแม่
เฮ้ยน่ากลัว เมย์ดูชิงช่องมันสิ เปียกเลยอะไปเมย์ไปดูปลาดีกว่าสวยงาม
อ๋อมินิมินิชี้ปลาเลย
เหรอ
เอามินิอยากมีบ่อนี้ไหม ต้องถูกหวย สิบสองล้าน
อุ้ยเมย์หมามาตกใจอ่ะ กบยักษ์อ่ะมาดูเร็ว เห็นเปล่า
อะไรนี่มันแค่ลูกเปล่า
<laughs> หมามาหันมาตกใจกบยักษ์ เอ้ย
อ๋อดอกไม้สวยๆถ่ายรูปกับดอกไม้
ได้ค่ะ สวยโอเค ถ่ายรูปกับปลาไหม
ถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ตัวนั้นเลย
ว่าเรา
ไป
ด้วยกัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
ป่ะ
มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียฟ้า
น่ะเนี่ยเมย์ดอกไม้ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะไปดูสิ
ดินไม่เห็น ไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครก็ยังภูมิใจ
เย้
จะรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
อืม
ถึงเวลาต้องไป
โต๊ะข้างในมีสอยด้วยนะ
เหรอคะ
ถึงว่า
ค่ะ
ผลงานความดี
อ๋อ โอ้ยเปลือกหอยปลาดาว
สวยนี่ ไม่เคยนอนสนิทมากเลยเหรอ
มีแล้วข้างในมีอะไรอีกคะ
เข้าใจ
อ๋อเขาตาย เมย์รู้ไหมข้างล่างนี่เรียกว่าตัวอะไร อาราเล่ เนี่ยอาราเล่เห็นไหม เอ๋ ดี ค่ะ ทำท่ากลัวเร็ว โอเคไป ไปต่อ อุ๊ยของใครหล่นน่ะ ของยายอะ ยาย นึกว่า
ที่พี่ไม้ปองแม่เนื้อทอง คนงาม กี่ปีจะรอวันที่คืนคง
อ่ะ
จะหอมแก้มน้องไม่สาวสม ให้รักยังคงไม่เคยเสื่อมคลาย
ไปดูไข่กับยายไหม
จะมีรักเดียวจะไม่แรเรียวยิ่งอื่นใด
ไป
รักแต่น้องจนหมดใจ รักเรื่อยไปให้เธอจนลง
ใช่ มันเคยมีเสียงใช่ไหม
เดี๋ยวเองเล่นดิแล้วเมย์เด้งกันลอยไปเลย
ดึง ดึง ดึง
รักเธอไม่คลายสุด
ไป เมย์ไปดูไข่เซอร์ไพรส์เปล่า
หัวใจ สุดหัวใจ จะรัก
เมษา ไปทำอะไรมา ไปหุ่นไข่มาเหรอ ได้อะไรมาคะ อ๋อได้เจ้าหญิงปลาโอเคไม่สั่งงั้นเดี๋ยววันนี้เรากลับกันก่อนเนาะเย็นแล้ว
บอกคุยได้ใส่อะไรมั่งอ่ะ
ได้ตัวนี้ด้วย
ได้อะไรอะคะ ว้าวน่ารักจังไปแบ่งน้องเล่นด้วยนะโอเค
หนูจะไว้เล่นตอนมาตอนหมด
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ